โอเคครับโทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
สวัสดีครับก็วันนี้ก็เป็น ฮัลโหลฮัลโหล เฮร้านมาหน่อยไหม เชิญครับ เอ้าท่านผอมาดิ วันนี้ก็เป็นการผู้ว่าสัญจรครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าเรามาครบห้าสิบเขตก็ที่เขตจอมทองเป็นเขตสุดท้ายนะก็เขตจอมทองก็เป็นเขตที่อยู่ใกล้กับ เมืองนะแล้วก็มีพื้นที่ประมาณยี่สิบหกตารางกิโลเมตรประชากรประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ปัญหาหลักๆของเขตจอมทองเนี่ยจริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากน้ำท่วมก็มีจุดเสี่ยงอยู่แค่สองจุดแต่เชื่อว่าปัญหาน่าจะเป็นเรื่องการจราจร ว่าเรามีถนนหลักๆก็มีถนนพระรามสองถนนสุขสวัสดิ์ถนน ที่ไป บางบางบอนเอกชัยบางบอนแล้วก็มีถนนกระพึกษ์ซึ่งถนนหลายเส้นเนี่ยมีการก่อสร้างอยู่เช่นถนนพระรามสองซึ่งมีการก่อสร้างของการทางพิเศษกับกรมทางหลวงถนนสุขสวัสดิ์ซึ่งมีการก่อสร้างของเส้นสายสีม่วงใต้รถไฟฟ้านะครับซึ่งทำให้เกิดการจราจรติดขัดแล้วก็เป็นจุดคอขวดที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพยายามเร่งรัดในการดำเนินงานแล้วก็สิ่งที่เราทำดำเนินการต่อเนื่องมาคือการเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสายไฟแสงสว่างไฟแสงสว่างซึ่งมีการเปลี่ยนไฟ แอล อี ดี ซึ่งท่านท่านสกก็ได้แจ้งว่าประชาชนชอบแล้วก็ต้องการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นมันก็จะมีการติดตั้งไฟ แอล อี ดี เพิ่มเติมนะอีกผมว่าอีกหลายร้อยดวงเลยนะก็น่าจะอย่างน้อยก็สี่ร้อยดวงอาจจะเพิ่มจำนวนตามความจำเป็นต่อไปรวมทั้งไฟริมคลองเพราะว่าเขตจอมทองเรามีคลองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคลองนะแล้วก็เป็นที่เขตดูแลมาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดคลองแล้วประชาชนก็สัญจรด้วยแล้วทั้งสกได้แนะนำด้วยว่านอกเหนือจากเรื่องไฟแสงสว่างแล้วอาจจะลองส่งเสริมการเดินทางทางน้ำดูว่ามีคลองบางคลองที่เส้นคลองสนามชัยซึ่งมันต่อเนื่องไปถึงคลองเป็นคลองบางขุนเทียนแล้วก็ไปต่อเนื่องรถไฟฟ้าได้อาจจะลองส่งเสริมการสัญจรทางน้ำด้วย เราลงมาในพื้นที่ก็คงมีจุดที่ต้องปรับปรุงหลายอย่างนโยบายที่ให้ไปวันนี้คือการปรับปรุงศูนย์สาธารณสุขยี่สิบเก้าใช่ไหม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสภาพคับแคบแล้วก็ทรุดโทรมก็จะต้องปรับปรุงอาจจะหาสถานที่ใหม่ไหมมาทำที่เขตไหมแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปศึกษาดูเรื่องศูนย์นันทนาการที่เรามีศูนย์กีฬาอยู่แต่สภาพก็ยังไม่สมบูรณ์คิดว่าอยากจะให้เพิ่มเติมเช่นสระว่ายน้ำหรือว่าพวกฟุตซอลพวกคอร์ตแบดต่างๆเพื่อให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นนะครับบ้านหนังสือในเขตจอมทองไม่มีบ้านหนังสือที่ให้เด็กมาอ่านหนังสือหรือห้องสมุดก็อยากจะให้เพิ่มเติมไปใช้พื้นที่ในสวนสาธารณะที่อยู่ตรงแถวดาวคะนองเพิ่มเติมไปนะแล้วก็เรื่องสถานีดับเพลิงซึ่งสถานีดับเพลิงซึ่งดาวคะนองปัจจุบันสภาพอายุประมาณอายุเท่าผมอ่ะสองพันห้าร้อยเก้า ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะที่เริ่มก็ต้องปรับปรุงซึ่งน่าจะเป็นงบปีหกแปดที่จะทำให้ศูนย์ทันสมัยมากขึ้นนะก็จะเป็นโครงการที่เราจะพยายามพัฒนาแล้วก็รวมถึงการพัฒนาสวนถนนทางเดินเท้าทางเดินเท้าคงเน้นที่ซอยพระรามสองยี่สิบแปดและจะทำทางเดินเท้าว่ามีโรงเรียนมีวัดแล้วก็มีการปรับขยายเส้นทางเข้าเพื่อให้การจราจรที่ เดินทางได้ดีขึ้นงั้นในภาพรวมแล้ว traffic ฟองดูของเขตจอมทองทำได้ดีมากนะครับคือแต่เดิมเนี่ยเราใช้เวลาในการตอบสนองประมาณ ยี่สิบเจ็ดวันต่อการแก้ปัญหาปัจจุบันลดเหลือแค่สามวันก็ดีขึ้นถึงเก้าเท่าแล้วก็การได้รับคำชมจากพี่น้องประชาชนเฉลี่ยแล้วถึง สี่จุดสามแปด ดาวซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของกทมก็ต้องขอบคุณทางเขตจอมทองที่ทำได้ค่อนข้างดีและมีท่านสกที่เข้มแข็งสกหกสมัยที่ดำเนินการต่อเนื่องท่านสกมีอะไรพูดกับให้ข้อมูลจอมทองเพิ่มไหมครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้มาประชุมสัญจรแล้วก็รับฟังปัญหาของผู้ปฏิบัติแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านว่ามีส่วนไหนที่ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครจะเสริมได้เพื่อให้ครบดูแลประชาชนได้ทั่วถึงนะครับ สิ่งที่ที่ประชาชนชื่นชมมากๆที่ผมประสานที่ท่าน ได้ให้นโยบายที่จะต้องติดไฟแสงจันทร์เนี่ยเป็น แอล อี ดี เพิ่มความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินพี่น้องประชาชนเนี่ยประชาชนชื่นชอบมากนะครับผมไม่ได้พูด เขามีความแตกต่างเห็นว่าความปลอดภัยตรงนี้เขาเขาชื่นชมมากเขาอยากให้ติดไฟแสงจันทร์เนี่ย นะครับไฟ แอล อี ดี เนี่ยเพิ่มแสงสว่างให้ทั่วกรุงเทพให้สว่างให้หมดเขาบอกจะขอบคุณผู้ว่ามากเลยครับ
ครับ อันนี้ก็จะดำเนินการนะผมว่าเราทำเป็นหลักแสนดวงนะก็จะดำเนินการต่อเนื่องแล้วก็วันนี้ก็ต้องเป็นวันที่ดีนะว่าเราครบห้าสิบเขตอาจใช้เวลาเนิ่นนานไปหน่อยใช้เวลาหนึ่งปีแปดเดือนแต่ว่ามันจะมีจังหวะเช่นเป็นวันหยุดลองวีคเอนด์เป็นวันที่มีกิจกรรมต่างๆทำให้เราต้องขยับไปบ้างแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีถามว่าที่ผ่านมาเราทำสัญจรไปเนี่ยก็มีห้าสิบเขตนะแล้วก็มียี่สิบ ยี่สิบสามสำนักแล้วก็มีหน่วยการพาณิชย์เนี่ยเรามีข้อสั่งการไปทั้งหมดเนี่ยไม่รวมไม่รวมวันนี้นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เรื่องที่เราสั่งไปสั่งการนะดำเนินการเสร็จไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เรื่องอยู่ว่าดำเนินการสองร้อยเจ็ดสิบสี่เรื่องแล้วก็กำลังติดตามอยู่สามร้อยสามสิบเรื่องเพราะการที่เราลงมาผู้ว่าสัญจรเนี่ยไม่ได้ลงมาเพื่อแค่ถ่ายรูปแค่มาสวัสดีกับเจ้าที่แต่ว่าลงมาทำให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างจริงจังแล้วก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเลยว่าที่เราลงมาแล้วเรื่องที่สั่งการว่าจะเป็นศูนย์พัฒนาการเรื่องลานกีฬาเรื่องสวนสาธารณะเรื่องการปลูกต้นไม้สวยถนนสวยเนี่ยได้ทำจริงไหมแล้วผมเชื่อว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงกับประชาชน ถามว่าหลังจากนี้ไปทำอะไร หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะสัญจรเหมือนเดิมนะแต่จะสัญจรที่ชุมชนแทนคือตอนนี้เราจะไม่ลงเขตแล้วเพราะเขตเราถือว่าเราเยี่ยมหมดละก็จะลงที่ชุมชนจริงเลยว่าชุมชนที่เรามีอยู่ สองพัน กว่าแห่งรวมทั้งหมู่บ้านคอนโดต่างๆเนี่ย ที่ผ่านมาเขามีปัญหาอะไรและที่นโยบายให้ไปได้รับการแก้ไขหรือยังนั้นวันเสาร์เราก็จะทำทำงานเหมือนเดิมนะแต่ว่าจะเปลี่ยนจากที่เขตลงพื้นที่แทนลงชุมชนลงโรงเรียนลงศูนย์บริการว่ามีปัญหาอย่างไรก็คอยติดตามตอนต่อไปนะแต่ว่าก็ทุกอย่างก็ทำเพื่อให้กรุงเทพ ดีขึ้นและให้ประชาชนมีความสุขมากขึ้นครับ ครับ ผมว่าก็เรื่องคุณภาพชีวิตเลยก็คือเรื่องการจราจรฟุตบาททางเท้าขยะมลพิษน้ำเสียการจราจรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่เรารับฟังมาแล้วก็มันก็สะท้อนอย่างที่ฟังดูด้วยนะแล้วอันเรื่องเรื่องนึงที่น่าสนใจคืออย่างวันศุกร์นี้เนี่ยท่านนายกก็จะมาเยี่ยมกรุงเทพมหานครนะเวลาเก้าโมงก็จะมาติดตามปัญหาต่างๆเร่งเร่งด่วนซึ่งเรามีการประชุมคณะกรรมการดำเนินการไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยววันศุกร์ท่านจะมามาติดตามโดยเฉพาะเรื่องปัญหาเรื่องการจราจรนะเรื่องความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆยกอย่างเช่นอย่างของเราเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องพระรามสองซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการทางพิเศษกรมทางหลวงถนนสุขสวัสดิ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับรฟมอันเนี้ยเดี๋ยวหน่วยงานต่างๆก็จะมาร่วมมือกันและท่านนายกจะให้นโยบายแล้วก็จะมีการเหมือนกับว่าดำเนินการทุกทุกทุกภาคส่วนอย่างเป็นบูรณาการนี่เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าสถานการณ์ต่างๆน่าจะดีขึ้นครับ ผมว่าก็ในพันเรื่องที่พูดถึงเนี่ยก็คือพันเรื่องที่แก้ไขไปอย่างเมื่อวานเนี้ยถ้าเราใครดูผมไลฟ์นะผมเย็นผมก็ลงไปที่เขตบางเขนเรื่องน้ำท่วมซอยรามอินทราสามเก้าชุมชนแฟลตกิโลสี่พวกนี้ก็มาจากการสัญจรนั่นแหละที่เราสัญจรเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าการแก้บางเรื่องไม่ได้แก้ง่ายต้องของงบประมาณมันก็ต้องใช้เวลาปีกว่าแต่วันนี้เห็นเป็นรูปธรรมแล้วว่าถนนซอยสามเก้ายกจริงๆแปดซอยสี่ทำจริงๆประตูคลองระบายน้ำที่คลองไอ้ ติดกับแฟลตน่ะคลองผักชีเขาอะไรนะลำผักชีทำจริงๆเพราะจริงแล้วอย่างที่บอกว่าผู้ว่าสัญจรเนี่ยไม่ได้มาเพื่อสร้างภาพนะแต่มาเพื่อแก้ปัญหาจริงๆแล้วก็ผมว่าทุกอย่างเห็นอย่างเป็นรูปธรรมครับ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณท่านสก
โอเคครับ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
สบายแล้วท่านไปพัก พนักงานหน่อยไหมพนักงานเขาคัดมาห้าคนไปกินข้าวหรอ
ชั้นสอง
อ้าวไหนอ่ะ
ชั้นสองครับ ชั้นสองไหมครับ ชั้นสองครับนี่ครับ
ตรงไหน เออ อะไรอยู่ไหน
ชั้นสอง
อ้าวพอโม
ชั้นสองชั้นสอง
เอาสวัสดี ท่านสกหน่อย
ออกมาแล้วครับ
มีอะไรกินวันนี้นี่ก็ผมได้กินอย่างเงี้ย
โอเคดีดีดี
ก็เป็นเขาเลือกมา
โอเค
เวลาเก็บสองขยะสองเอ้ยสวนหนึ่งใช่ไหม โอเคขอบคุณมากพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่างเย็นๆเจอกันพี่
ได้ครับได้ครับ
ครับ ของหวานเป็น
เฮ้ยทำไมวะข้าวมันไก่
ผลไม้
เอาซื้อเลยครับนี่อะไรเนี่ย
บะหมี่ปูครับ
ข้าวมันไก่
ขอเป็นเป็นข้าวหมูแดงครับ
นี่ไม่มีปูเหรอ
บะหมี่ปูครับ น่าจะ
เอาเลยกินปูไม่ได้ใครกินเนี่ย
อาจารย์จะไม่ทานอาหารทะเลไม่ได้จะแพ้อาหารทะเลนะครับ
ข้าวมันไก่ด้วย กินปลาทูข้าวหมูแดงเหรอ
กินปูข้าวหมูแดง
เป็นไงบ้างหิวยัง ใครอยากกินข้าวมันไก่ป่ะ เอากินข้าวไก่กินข้าวไม่มีเอาวางไม่ได้เผื่อใครจะกินเอา เอาเลยจ้ะ เอากระดาษอะไรมีไหมชื่อคนชื่อน้อง โอเคเอากินเลยไม่ต้องรอ น้องบี
ฮัลโหลค่ะ
ลัคนาสมกาย ยังไม่บรรจุเลยเนี่ยบรรจุยัง
บรรจุแล้วค่ะ
ฮะทำกี่ปีเนี่ย
ทำสิบปีบรรจุได้สามปี
อ๋อก็เร็วนะ
ค่ะ
นี่กว่าเลยนะเอากินเลยไม่ต้องรอ กวาดหรือไง
อะไรพี่อะไรครับ
กว่าค่ะ
กวาดแถวไหนจ๊ะ
กว่าซอยพุทธบูชาค่ะ
อ๋อรถเยอะไหม
เยอะมากค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ทำถนนอ่ะพุทธบูชาดีจะมีขยะที่ถนนไหม
ทำทำทำฟุตบาทเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อดีไหม
ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าจากที่น้ำระบายดีเมื่อก่อนตอนนี้เหมือนไม่ค่อยลง
ไม่ดี เอ้า
เพราะเหมือนเหมือนทำตรงช่วงท่อสูงกว่าถนน
เหรอ
ใช่ค่ะ
ระบายแย่ลง ฮะ ถนนไม่ยกตาม
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้
เหมือนทำคือทำปากปากปากท่อ
ท่านว่าได้พูดคุย พูดพูดคุยกับทางบุคลากรดีเด่นไปก่อนนะครับเราเราก็จะไปรอท่านอยู่ ตอนช่วงลงพื้นที่ตอนช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมกลับมา ติดตามกันด้วยครับมาคอยให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืม
ลงมา แล้วมาเป็นคนกวาดเลย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่
ไม่เป็นไร
วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับยังไงก็เดี๋ยว
คือ
ไปเจอกันตอนช่วงลงพื้นที่อีกทีนะครับครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบ